ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ข้าพเจ้า นางสาวสมฤดีพจนาธรรมรงพงศ์ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปี ภูมิลำเนา เลขที่ หนึ่งห้าเจ็ด หมู่ที่ สิบสาม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติการศึกษา จบระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประวัติการรับราชการ ได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา หก จังหวัดลพบุรี ภาระหน้าที่การสอน ปฏิบัติการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ ณ หน่วยบริการโคกสำเริง หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย งานวิชาการได้แก่ งานอำนวยการและติดตามการประเมินผล การบริหารงานวิชาการ งานช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อม งานห้องสมุด งานบริการสื่อนวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น งานหน่วยบริการ และงานประกันคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ราชการ ได้ใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในการทำงาน ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพให้แก่นักเรียน และพัฒนาสถานศึกษาในด้านสถานที่ให้มีบรรยากาศที่ดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จนกระทั่งได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง นักเรียนและผู้นำท้องถิ่นด้วยดีเสมอ หนึ่งจุดสอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้ามีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ราชการ ได้ใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในการทำงาน ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพให้แก่นักเรียน และพัฒนาสถานศึกษา ในด้านสถานที่ให้มีบรรยากาศที่ดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จนกระทั่งได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และนักเรียนด้วยดีเสมอ หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ คือต้องรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ คือต้องรัก เมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับการเรียนรู้ในห้องเรียน ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ เป็นการทำหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เอาใจใส่ดูแล และหวังดีต่อศิษย์ อุทิศเวลาให้กับราชการอย่างเต็มเปี่ยม เสียสละทั้งเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนและสังคม หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอน มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ ตระหนักในหน้าที่ของครู ทั้งงานสอน งานพิเศษ และงานที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาหลักสูตรศูนย์การศึกษาพิเศษ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียน สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมทักษะและกระบวนการคิด มีสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก เหมาะสมต่อการพัฒนาทักษะด้านต่างๆแก่ผู้เรียน มีการดำเนินการติดตามช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และมีการอบรมบ่มนิสัยทุกครั้งที่จัดการเรียนการสอน สอดแทรกให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสอน และนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการสอนให้แก่ตนเอง และยังเป็นการให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นอย่างสูง